ฮาแลนด์ร้อนแรงไม่พักล่าสุดยิง หนึ่ง ประตู แจ็คกีริดยิงดับซ่าพาเรตอยู่สถิติไร้พ่าย สิบเก้า นัด บาร์ซ่าฟอร์มบูดบุกแพ้เซบีย่า สี่หนึ่ง ฮอยลุนยิงอีกแล้วซัดประตูชัยช่วยนาโปลี วันนี้มีแต่คู่มันๆ เริ่มที่คู่แรกนะครับ เมื่อคืนนี้แมนซิตี้บุกเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ โดยทำประตูนะครับเป็นเออร์ริงเบลฮาแลนด์นะครับ โอ้โหทำให้ตอนนี้ฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้ เก้า นัดเนี่ยยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์คู่ต่อมาครับแจ็คกิริตยิงดับซ่าพาเรตช่วยเอเวอร์ตันนะครับเอาชนะคริสตัลพาเลซ สองหนึ่ง โหเรียกว่าพาเรตนะครับกำตามสนองเหมือนกัน นัดก่อนทำลิเวอร์พูลนัดนี้เจอเอเวอร์ตันทำคืนนะครับเป็นแจ็คกิริตนะครับยิงช่วงทดเวลาเลย เก้าสิบ บวก สาม เฉือนชนะไป สองหนึ่ง นะครับหยุดสถิติไร้พ่ายของคริสตัลพาเลซไปที่ สิบเก้า นัดนั่นเอง คู่ต่อมาครับนิวคาสเซิลไม่พลาดเปิดบ้านชนะฟอเรสต์ สองศูนย์ โดยคนทำประตูนะครับมีบูโน่เกมไรหนึ่งประตูแล้วก็นิกวอเทอร์มาเดอร์จากจุดโทษ หนึ่ง ประตู มาทางฝั่งลาลิก้ากันบ้างนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาฟอร์มบูดเจอเซบีย่าเปิดบ้านถล่มไป สี่หนึ่ง นะครับซึ่งเกมเมื่อคืนนี้นะครับมาคาร์ฟอร์ดอุตส่าห์ยิงไป หนึ่ง ประตู แต่ไม่เพียงพอแล้วก็ไม่สามารถพาบาร์ซ่าคว้า สาม แต้มได้ ฝั่งเซบีย่านะครับมีอเล็กซิสซานเชสนะครับนักเตะเก่าบาร์ซ่าเนี่ยยิงไป หนึ่ง ประตูจากจุดโทษ ส่วนบาร์ซ่ามีโอกาสยิงเพิ่มเป็น สอง ลูกจากโรเบิร์ตเดวันดอฟสกี้จากจุดโทษ แต่สุดท้ายยิงไม่เข้านะครับสุดท้ายแพ้ไป หนึ่งสี่ คู่ต่อมาครับราบุญฮอยลุนยิงอีกแล้ว รอบนี้ยิงประตูชัยนะครับช่วยนาโปลีเปิดบ้านชนะเจนัว สองหนึ่ง นะครับโอ้โหเรียกว่าเกมนี้โคตรมันเลย เป็นฝั่งเจนัวขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ สุดท้ายนาโปลีไม่ได้ฟ้องอุนกุซ่ายิงตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้ราดมุดฮอยลุนนะครับยิงประตูชัยเป็น สองหนึ่ง นะครับโอ้โหแล้วคว้า สาม แต้มขึ้นจ่าฝูงอย่างสวยงามเลย อีกหนึ่งคู่บิ๊กแมตช์เมื่อคืนนี้ฝั่งซีเรียอายูเวนตุสนะครับเปิดบ้านเสมอเอซีมิลาน ศูนย์ศูนย์ นะครับเอาจริงเกมเมื่อคืนนี้นะครับเอซีมิลานเกือบคว้า สาม แต้มแล้วนะครับแต่เป็นคริสเตียนพุลิซิชยิงจุดโทษพลาดโอ้โหเรียกว่าน่าเสียดายเลยสุดท้ายแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มปิดท้ายที่คู่นี้นะครับมาลีกเอิงกันบ้างเมื่อคืนนี้นะครับลิวเปิดบ้านเสมอเปเช่ หนึ่งหนึ่ง โดยทำประตูฝั่งเปเช่เป็นนูโน่เมนเดสแล้วก็คนทำประตูตีเสมอฝั่งลิวเป็นอีธานเอ็มบัปเป้นะครับช่วงท้ายเกมเลยนะครับซึ่งเกมนี้คริสเตียนเอ็มบัปเป้เข้าไปให้กำลังใจน้องชายด้วย ซึ่งจังหวะที่น้องชายลงมาจากตัวสำรองลงเล่นไปเพียงสี่ทียิงประตูชัยเนี่ยโอ้โหเอ็มบัปเป้ขึ้นตบมือแล้วแบบ มีความสุขสุดๆเลยสุดท้ายแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ